สวัสดีครับ วันนี้พามากราบหลวงพ่อแดง พระครูยานวิลาศหรือหลวงพ่อแดง ท่านเกิดเมื่อวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีพ่อแม่ก็หวังจะให้บุตรเรียน จึงพาไปฝากกับท่านพระอาจารย์เปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐ เพื่อจะได้เล่าเรียนและก็บวชเป็นพระภิกษุต่อไป เมื่อท่านได้บวชแล้วท่านก็ได้ประพฤติเคร่งครัดต่อพระวินัยและปฏิบัติต่อพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นอย่างดี ท่านพระอาจารย์เปลี่ยนจึงได้สอนวิชาสมถะวิปัสสนากรรมฐานให้รวมทั้งถ่ายทอดวิชาอาคมให้อย่างไม่ปิดบัง โดยเหตุนี้จึงทำให้ท่านมีความเพลิดเพลินในการศึกษาหาวิชาความรู้จนกระทั่งนานวันเข้าท่านก็ยิ่งสำนึกในรสพระธรรม ก็เลยไม่คิดจะสึก และได้กลายมาเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อมีอาวุโสสูงสุดจนกระทั่งพระอาจารย์เปลี่ยนมรณภาพลง พระภิกษุแดงก็รับหน้าที่เป็นสมภารวัดเขาบันไดอิฐแทน กลายเป็นหลวงพ่อแดง ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา จนกระทั่งวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านได้มรณภาพลง ท่านได้รับพระราชทานสัญญาบัตรที่พระครูญาณวิลาศ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง วัดเขาบันไดอิฐนั้นแต่เดิมเคยเป็นสำนักสงฆ์เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีฐานะเป็นวัดในกรุงศรีอยุธยาอยู่ในตำบลไร่ส้ม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี บนเขาบันไดอิฐแห่งนี้ก็มีถ้ำอยู่มากมาย มีหลักฐานว่าในแผ่นดินพระบรมราชาที่สอง พระเชษฐาธิราช พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระศรีสินซึ่งเป็นเชื้อสายพระเจ้าทรงธรรมได้ถูกจับกุมและถูกเนรเทศจากอยุธยามาคุมขังอยู่ที่ถ้ำเขาบันไดอิฐแห่งนี้ เพราะคิดซ่องสุมผู้คนคิดแย่งชิงราชสมบัติ แต่แผนการได้รั่วไหลออกมาเสียก่อน เมื่อพระศรีสินมาถูกจองจำที่นี่ก็ได้มีหลวงมงคล ซึ่งเป็นพระญาติทางฝ่ายมารดาของพระศรีสินคุมบ่าวไพร่มาทำการขุดเจาะถ้ำทางด้านอื่นให้ทะลุติดต่อกันหลายถ้ำจนถึงถ้ำใหญ่ที่คุมขังพระศรีสิน ซึ่งมีแผ่นกระดานตีปิดปากถ้ำและมีทหารเฝ้ายามคอยส่งอาหารและน้ำใส่ตะกร้าหย่อนลงไปให้ ปรากฏว่าอาหารและน้ำไม่มีใครแตะต้องคงอยู่ตามเดิม ตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงขานรับก็คิดว่าพระศรีสินสิ้นพระชนม์ไปแล้ว จึงรายงานให้ทางกรุงศรีอยุธยาทราบและมีคำสั่งให้ถมดินปิดปากถ้ำเสีย พระศรีสินเมื่อลอบออกจากถ้ำมาได้ ก็หลบซ่อนตัวซ่องสุมผู้คนและทหารทำการกบฏต่อแผ่นดิน ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่เพชรบุรี แต่ต่อมาได้ถูกจับตัวส่งกลับไปกรุงศรีอยุธยาและถูกสำเร็จโทษ ขอบพระคุณเครดิต ข้อมูลจากวิกิพีเดีย